เจ้าหมีขี้ดื้อ
Geef maar.
หมีจะ แย่งยาดากิน
Eh, zit. Zit.
ซิส
Zit.
อ่ะนั่งก่อนนะไม่นั่งไม่ให้กิน
Oude me aan.
อ่ะนั่งก่อนไม่นั่งไม่ให้กินอ้าวนั่งก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งนั่งก่อนไม่นั่งเลย
Geef maar. อย่าไปเอาใหม่ก็ได้
อ้าวอาหารไม่ต้องกินละคนโต อ้าว
Feuer!
เอาตัวเองเอาจะโยนทำไมล่ะลูกฝึกให้เขารู้จักกินนะ
En hij kind.
อ่ะหนูอยู่ตรงเคฟไหมลูก
Ik ben...
Wat zie
อ่ะบอกให้นั่งก่อน
Anders de zie dat niet.
อย่าบอกให้หมานั่งก่อนหมีนั่งก่อน
Nee, nee, dat... Me en Cookie hebben dat gezien.
น่ะอยู่อยู่ไม่ฉลาดลูกสอนให้ หมารู้จักนั่ง
Maar dit is mijn mama, dit is mijn paard.
อย่าเพิ่งให้
Zie, dit is mijn paard. Ik ben aan het rijden.
อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้นั่งก่อน เอ
Ik eet hem.
อ่ะ
Ik ben aan mijn eten. Oh, wat gebeurt er nog? Hey?
Zet.
Oh, uh, poep, oké.
Zet.
Oké.
Zet.
อ่า
Op pootje.